คุณรู้ไหม หุ่นยนต์ AI สามารถผ่าตัดถุงน้ำดีได้สำเร็จ 100%โดยแทบไม่ต้องพึ่งมนุษย์เลยสักนิด ทีมนักวิจัยจาก Johns Hopkins University ได้พัฒนาหุ่นยนต์ AI ศัลยแพทย์ที่สามารถผ่าตัดถุงน้ำดีในหมู แบบอัตโนมัติ 100%ไม่ใช่แค่ช่วยผ่าตัด แต่มันทำเองตั้งแต่ต้นจนจบ AI ตัวนี้ใช้กล้องและเซ็นเซอร์ตรวจจับแบบละเอียด วิเคราะห์โครงสร้างภายใน คำนวณตำแหน่งที่จะผ่าตัด และลงมือหลีกเลี่ยงเส้นเลือดได้อย่างแม่นยำ ทั้งหมดนี้เกิดจากการฝึกด้วยข้อมูลการผ่าตัดนับพันเคส ผลลัพธ์คือ แผลเล็ก ไม่มีเลือด และไม่มีความผิดพลาด ทีมนักวิจัยเชื่อว่า นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของศัลยแพทย์ AI ที่จะเปลี่ยนอนาคตการแพทย์ และเป็นก้าวสำคัญของยุคใหม่ทางการแพทย์ AI กำลังเปลี่ยนชีวิตเราไปทีละนิด และวงการแพทย์ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น เทคโนโลยีที่อาจรักษาเราในวันข้างหน้า ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวของโลกใบนี้ กดติดตาม 75 วิรู้เรื่อง